นี่ครับ พี่น้อง วันนี้เจ้าดีครับ มนจะทำ มาปาร์ตี้ด้านหลังว่าม่วนแหละ จะทำผักมันจ้อนะฮะ ผักมันเทศ แล้วก็จะใส่กับผลไม้ป่าอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ย อย่าไปตุ้ม อย่าตุ้ม อย่าตุ้ม แล้วทำมันจ้อหือ ใส่อีกหนึ่ง โอ้โห ใส่เสียงกับน้องลื่นเขาก็หุงข้าวนะครับ ตอนนี้ก็เห็นน้องลื่นเขากินไปแล้ว แล้วลุงน้อยมนก็จะใส่ส้มด้วยเนี่ยนะฮะ เพราะมันจ้อต้มส้ม ก็จะมีเกลือ เกี่ยว ชูรส แล้วก็จะมีส้มแค่นั้นนะครับ กินตอนเที่ยง ก็มาดู แต่คนอยู่ไหนก็ว่าไม่อยากให้คน จะใส่น้ำลงไป ก็มนก็จะใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือลงไป แล้วก็จะมีชูรสเท่านั้นนะครับ แล้วก็มนก็จะใส่ผลไม้ป่านะครับ ใส่ลงไป ต้มก่อนเพื่อให้น้ำมันเปรี้ยวนะครับ แล้วก็หลังจากมันเดือดแล้ว มนก็ค่อยใส่ผักลงไป แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วมนก็จะปิ้งพริกก่อนนะครับ กินกับพริกปิ้งมันจะอร่อยกว่า พริกกะเหรี่ยงค่ะ พริกกะเหรี่ยงเนี่ยตำกับแจ่วปูนาก็อร่อยนะครับ แต่ช่วงนี้มนไม่ค่อยสบาย มนก็เลยกินอาหารแบบว่า ไม่ต้องมีไขมันมากๆ แล้วก็จะกินผักที่บ้านที่หาได้นะครับ เขาเรียกว่าอะไร แรงน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปฉีดวัคซีนมาแล้วเอาน็อกนิดนึง 2-3 วันนะครับพี่น้อง แต่ว่าทุกคนบางคนก็เป็นมั่งแหละ แต่ว่ามนทำไมต้องเป็นเยอะนิดนึงนะฮะ เป็นนานกว่าคนอื่น แต่ตอนนี้ก็เริ่มหายแล้วนะครับ อย่างนี้แล้วก็เอาไปตำได้นะ เอาไปปิ้ง ผักกาดจ้อเขาเลยไม่ใส่ถั่วเน่านะครับ รอสักพักก่อนเนาะ ยามเกี่ยวข้าวฝนจะตกนะคะพี่น้อง รู้สึกว่าฝนมันครึ้มๆ มาแล้วเนี่ย ไม่เดือดเลย เราใส่ไว้ในครกเนี่ย แล้วก็จะตำนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย นี่คือกินกับผักกาดจอ หรือว่าผักปักจอ เอาผักมัน ยอดฟักทองจอ หรือว่ายอดผักมันจออย่างเงี้ยนะ ก็อร่อย แล้วก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปในนี้ด้วย จะเริ่มเดือดแล้วครับ ทีนี้ก็ คนมาเจ้าไร่เจ้านาเขาก็ใจคอไม่ดีเลยเนาะ บางคนก็เก็บเกี่ยวแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปเอามาถึงบ้านเนาะ เกี่ยวแล้ว ยังไม่แห้ง คนก็มา ไปกิน แต่กินข้าวผัก กินข้าวน้ำปลาม่วนอ่ะ กิน
กินเลย
กินครับนี่ก็
โอเค กินข้าวกับข้าวน้ำพริก
กินข้าว อยากกินน้ำพริก ป้าม่วนไปแห้งอ่ะ เวลาป้าม่วนสบายเลย ป้าม่วนก็จะทำน้ำพริกให้กิน ชอบกินน้ำพริกเหมือนป้าม่วนเลยนะ
มันก็ใช่น้ำพริก
ฮะ
มันก็ใช่น้ำพริกก็มันไม่ได้แก
มากันแน่ กินแล้วมันมาก่อน กินอ่ะ
มันจะมันจะชุบ
หืม
ชุบ
แล้วเขาที่น้อย ที่น่ะ มาหาใส่ตัวผักกันมา เชื่อพ่อ
เอามันนั่นนะ ก็มาอยู่ไม่ได้หา
เนี่ย แล้วหาเนี่ย ป้าม่วนใส่น้ำพริก เอาได้ ป้าม่วนใส่ผักก่อน น้อยเดือดแล้ว ร้อน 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 ร้อน
ไม่ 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 มันอันนั้นมา มันเด็ดทั่วนะ
มันจะใส่อย่างนี้ลงไปนะครับ
ใส่ลงไปนั่นจังเลยเจ๊
ใส่ลงไปเนี่ย
น่ะ ให้เด็ดมาหมดน่ะ
ก็อยู่คุณแชร์ เอากลางของคุณนะ กลางคุณ กลางคุณนะ คุณ คุณ ใส่ ใส่ ใส่กลางคุณนะ อยู่ไหน ไหน ใส่ได้ว่ะ เฮ้ย เอาทางนี้นะ เพื่อนนะ
เอามา
ที่ยังเหรอลูก เอาปอปุ่งกับหน้า ยายนั่นหรอ เอาเสื้อลงอ่ะ เอาเสื้อลง เอาปอปุ่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เด็กๆ อะนะ ตั้งแต่เลี้ยงไส้กรอกสมัยก่อน แล้วก็เห็นมนที่ไหนก็ติดมน มาหอมแก้ม มานู่นมานี่ เจ้าของก็เนี่ย ไปๆ มาๆ อยู่เงี้ย เนี่ยเหลือแล้วครับพี่น้อง รอสักพักนะ เนี่ยครับพี่น้อง เรียบร้อยนี่ฮะ แล้วก็เหลือเนื้อแดดเดียวอีกสองชิ้นนะครับ มนก็จะกิน อันนี้คือน้ำพริกที่มนตำ น้ำพริกผักมันจอนะครับ แต่ว่าอันนี้จะกินก็ได้ ไม่กินก็ได้นะครับ มันเป็นส้มที่มนใส่ลงไปเมื่อกี้เนี่ย ต้องตักเลย น้ำมันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ อย่างนี้นะฮะ <coughs> ผักเพื่อสุขภาพ อร่อย มันจะหอมด้วยพริกย่าง หอมด้วยผักชีฝรั่งนะฮะ แมวตาบอดอ่ะ อยู่บ้านเราอยากกินอะไรก็หากินได้นะฮะ ไม่ต้องซื้อ เพียงแต่ว่ามันไม่หรูหรา พออยู่พอกินค่ะ อยู่ประเทศไทยก็มีอาหารทะเลแบบกินแบบแซ่บๆ นัวๆ นะคะ ก็คิดถึงอยู่เหมือนกัน คนเคยอยู่เคยกินเมืองไทยเนาะ <coughs> คนไทยย่อมมีน้ำใจกับมนนะครับ มีรอยยิ้ม มีน้ำใจให้ทุกๆ คน มนก็ขอบคุณประเทศไทย และเมืองไทยนะครับ ขอบคุณประเทศไทยและคนไทย ลืมพูดผิด และคนไทยทุกคนนะครับ ตอนนั้นมนก็ไม่มีบ้าน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีบ้าน ไม่มีอะไรอะ ถึงอยู่กับยายตั้งแต่เด็ก แล้วก็กลับไปประเทศไทยพอมีเงินนิดนึง แล้วก็มีบ้านที่เขาสร้างยังไม่เสร็จ แล้วเขาก็เข้าประเทศไทยเลย เขาก็ไม่มีตังค์เข้า แล้วมนก็เลยโอนตังค์มา แล้วก็ซื้อบ้านหลังนี้ไว้ เพราะอยู่กับยายกับตาก็บอกว่าลูกหลานก็เยอะเนาะ อยู่กันก่อน เดี๋ยวสมบัติก็มีอยู่เล็กๆน้อยๆ พื้นที่ ที่ดินก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็แบ่งๆกันไป แต่มนก็เสียสละว่า เออ ไม่เอาก็ได้ หาใหม่ เดี๋ยวนะ แล้วก็มนไปอยู่ที่นู่นนะ ก็เห็นเขาปลูกผักเลี้ยงปลา เฮ้ย เขากลับบ้านกลับช่องแล้ว ตอนไม่มีงานทำต้องทำอะไร มนก็ในการเศรษฐกิจพอเพียงกับในหลวงท่าน แล้วก็มาพัฒนาบ้านของมนนะฮะ แต่ไม่ใช่ในหมู่บ้านของมนหรอก บอกว่าคนที่นี่ก็ต่างคนต่างคิดเหมือนกันแหละ แต่มนก็เก็บเอาวิชาที่นู่นมาใช้มั่ง แล้วก็วิชาเก่าๆตั้งแต่ปู่ย่าตายายเคยสอนไว้ มนก็ยังไม่ลืม ก็ยังเก็บมาใช้เหมือนกันนะครับ ก็ดีนะครับ ขอบคุณมากๆ แต่ตอนนี้มนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ แต่ว่ามนยังไม่อิ่ม คลิปยาวจนเกินไปนะครับ ขอบคุณครับ